สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเพจ เรียนบัญชีกันนะนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการปิดบัญชี แต่ก่อนอื่นหากใครเนี่ยอยากได้เอกสารนะคะ คุณสามารถเข้าไป โหลดเอกสารนะคะ เข้าไปเอาเอกสารได้จากใน Facebook นะคะ ในเพจเรียนบัญชีกันนะ แล้วคุณก็เอามาลองทำตามกันนะคะ จะได้ไม่ต้องจดทุกหน้าเนาะ โอเคค่ะ ในเรื่องของการปิดบัญชีเนี่ย เราก็จะมีการปิดบัญชี ในการกระบวนการในการปิดบัญชีเนี่ยค่ะ เราจะบันทึกในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ โดยที่เราผ่านบัญชีแยกประเภท แล้วเราจะไปจัดทำงบทดลองหลังปิดบัญชีนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกค่ะ เราจะโอนปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยค่ะ รายได้เนี่ยค่ะ คุณบันทึกทางด้านเครดิต ฉะนั้นเวลาปิดบัญชีคุณจะเดบิตรายได้ค่าใช้บัญชีรายได้ทุกตัวเนาะ หมวด 4 ทุกตัว แล้วคุณก็เครดิตอะไรคะ เครดิตสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ ทีนี้ถ้าคุณมีค่าใช้จ่าย คุณก็จะเดบิตอะไรคะ สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่าย แล้วคุณก็เครดิตค่าใช้จ่ายทุกตัว แต่คุณต้องอย่าลืมว่าในบัญชี ขายนะคะ บัญชีรายได้มันจะมีรับคืนและส่วนลด ฉะนั้นรับคืนและส่วนลดมันอยู่ทางด้านเดบิตใช่ไหมคะ เพราะมันเป็นตัวลดยอดรายได้เวลาเราคุณบันทึกบัญชีนะคะ ฉะนั้นคุณก็ต้องปิดทางด้านเครดิต ส่วนค่าใช้จ่ายอย่างเช่นคุณมีการส่งคืนนะคะ ฉะนั้นส่งคืนเนี่ยจะอยู่ทางด้านเครดิตถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเวลาคุณปิดบัญชีคุณก็ต้องปิดทางด้านเดบิตนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ หากคุณว่าพอคุณปิดบัญชีแล้วค่ะ ในสมุดรายได้ค่าใช้จ่ายของคุณนะคะ คุณทำกิจการมาแล้วคุณมีกำไรในปีนี้นะคะ คุณจะเดบิตอะไรล่ะ คุณก็ต้องเดบิตสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายเครดิตกำไรสะสม เพราะคุณได้กำไรจากการดำเนินงาน เพราะกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของส่วนของเจ้าของ ถ้าเพิ่มก็จะเพิ่มทางด้านเครดิต ถ้าลดก็จะลดทางด้านเดบิตนะคะ ส่วนบัญชีถ้าเกิดกรณีที่กิจการคุณเดิมเนินมาในปีนี้แล้วคุณขาดทุน คุณก็จะเดบิตกำไรสะสม ลดยอดกำไรสะสมคุณลง แล้วเครดิตสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายนะคะ สรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายนะ โอเค นะคะ ต่อมาค่ะ คุณปิดบัญชีอะไรคะ เงินปันผล ในการที่คุณจ่ายเงินปันผลนะคะ คุณจะเดบิตเงินปันผลจ่าย แล้วก็เครดิตเงินสด นะคะ ตอนที่คุณจ่ายคุณยังไม่ได้ตั้งค้างจ่าย ไม่ได้ลดยอดกำไรสะสม ฉะนั้นเนี่ยวันนี้พอคุณปิดบัญชีตอนสิ้นปีค่ะ คุณก็ต้องลดยอดบัญชีกำไรสะสม โดยโอนปิดเงินปันผลจ่ายของคุณออกมานะคะ โดย เครดิตเงินปันผลจ่าย แล้วคุณเดบิตอะไรคะ ลดยอดบัญชีกำไรสะสมของคุณนั่นเอง นะคะ อย่างที่บอกว่าเวลาเราปิดบัญชี เราจะปิดแค่รายได้และค่าใช้จ่ายนั่นคือหมวด 4 กับหมวด 5 ส่วนหมวดสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของนั่นคือบัญชีถาวร เราจะไม่ปิดบัญชีนะคะ จะให้มันคงอยู่ตลอดไป จนกว่าที่เราคิดว่าเราจะปิดกิจการ นั่นถึงเราจะทำการปิดบัญชีในหมวดสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ เราเรียกว่างบชำระบัญชีนะคะ ฉะนั้นหมวดสินทรัพย์และหนี้สินและส่วนของเจ้าของเนี่ยค่ะ มันจะมียอดคงเหลือณวันสิ้นงวด นั่นเราเรียกว่ายอดยกไป แต่เราก็จะเอาไปใช้ในเดือนถัดไปหรือปีถัดไป นั่นคือยอดยกมานะคะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกัน นะคะ ต่อไปนี้เป็นรายการปรับปรุงของร้านจามจำจามนะคะบริการ นะคะ เราก็จะมีเงินสดลูกหนี้ วัสดุสิ้นเปลืองค่าเบี้ยประกันอุปกรณ์สำนักงานรถยนต์ พวกนี้เป็นสินทรัพย์ แล้วก็มีเจ้าหนี้ภาษีเป็นหนี้สิน ทุนถอนใช้ส่วนตัวเป็นส่วนของเจ้าของมีรายได้ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ 3 ตัวนะคะ นี่คืองบทดลองก่อนปรับปรุง ทีนี้เขาบอกว่าเขาอะค่ะมีการปรับปรุงรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะคะ ในสมุดรายวันทั่วไปคือเขามีวัสดุสิ้นเปลืองคงเหลือณวันสิ้นงวดเท่ากับ 16,000 บาท ทีนี้เดี๋ยวเราจะปรับปรุงยังไงล่ะนะคะ มีค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าอยู่ มีอุปกรณ์สำนักงานอยู่ แล้วก็มีรถยนต์อยู่ เขาบอกเขาขอคิดค่าเสื่อมราคาที่ 20% ต่อปี มีประมาณการการด้อยค่าของลูกหนี้อยู่ที่ 2% ของยอดลูกหนี้ มีเงินเดือนพนักงานที่ค้างจ่ายอยู่ 30,000 บาท แล้วก็มีค่าน้ำค่าไฟประจำเดือนธันวาคม 6,000 บาท กิจการยังไม่ได้บันทึกบัญชี เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเป็น 2 หน้าจอนะคะ เพื่อสะดวกกับการที่เราจะทำเนาะนะคะ ชุบ อาจจะเยอะนิดนึง โอเค ปิดบัญชี โอเคค่ะ ทีนี้เราขึ้น 2 หน้าจอแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งขอเป็นโจทย์ อีกฝั่งหนึ่งขอเป็นการบันทึกบัญชีนะคะ ทีนี้ค่ะ รายการแรกเขาบอกว่าวัสดุสิ้นเปลืองคงเหลือค่ะ คงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ คงเหลืออยู่ที่ 16,000 ทีนี้คุณจะบันทึกจำได้ไหมที่ครั้งที่แล้วที่เราเคยเรียนว่าวัสดุสิ้นเปลืองคุณสามารถบันทึกได้เป็น สินทรัพย์ก็ได้ บันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก็ได้ ทีนี้ค่ะ คุณจะปรับปรุงยังไง คุณก็ต้องกลับไปดูก่อนว่าในสมุดรายในงบทดลองคุณใช้ชื่อบัญชีอะไรอยู่นะคะวัสดุสิ้นเปลืองอยู่หมวด1ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ คุณบันทึกเป็นสินทรัพย์ไว้ ฉะนั้นคุณเวลาคุณปรับปรุงคุณต้องหายอดที่ใช้ไปนะคะ ยอดที่ใช้ไปนะคะ หายอดที่ใช้ไป เวลาคุณปรับปรุงนะคะ เพราะเขาบันทึกเป็นสินทรัพย์ไว้ ตอนคุณบันทึกเป็นสินทรัพย์ไว้ บันทึกเป็นสินทรัพย์ไว้ นะคะ ตอนปรับปรุงล่ะ ก็ปรับปรุง หายอดใช้ไปถูกไหม เพื่อบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย เพราะเราไม่เคยบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ตอนที่เรามีอยู่ที่เท่าไหร่ เรามี 60,000 แต่เขาบอกเขาคงเหลืออยู่ 16,000 เราก็เอา 60,000 ลบด้วย 16,000 บาท คุณก็จะรู้ว่าคุณใช้ไปเท่ากับ 44,000 ฉะนั้นเราจะทำการปรับปรุงแล้วนะคะ โดยเดบิตอะไรล่ะ เดบิตวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป เครดิตอะไรคะ คุณก็ลดยอดสินทรัพย์คุณลง ก็เครดิตวัสดุสิ้นเปลือง นะคะ วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปอยู่หมวดค่าใช้จ่าย ฉะนั้นตอนแรกคุณมีอยู่ 503 เลขที่บัญชี 503 อันนี้เราก็ใช้ 504 ต่อไปเลย แล้ววัสดุสิ้นเปลืองอยู่หมวด 103 ขอโทษค่ะ 104 คุณก็ใช้ 104 เลขที่บัญชีเนาะ นะคะ ฉะนั้นเป็นเท่าไหร่ 44,000 ที่เราคำนวณไว้นะคะ เราก็ปรับปรุงที่ 44,000 นี่คือการปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปนะคะ ก็เอา 60,000 ไปลบกับ 16,000 บาท โอเคค่ะ รายการแรกคุณจบแล้ว ค่าเบี้ยประกันค่ะ รายการที่ 2 ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าเป็นของงวดปัจจุบันเท่ากับ 32,000 เป็นของงวดปัจจุบัน คุณก็ต้องกลับไปดูก่อนว่า เพราะว่าค่าเบี้ยประกัน คุณจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายก็ได้ หรือคุณจะบันทึกเป็นสินทรัพย์ก็ได้ ถ้าคุณบันทึกเป็นสินทรัพย์ คุณต้องปรับปรุงอะไรคะ ปรับปรุงหายอดที่ใช้ไป ก็คือหาค่าใช้จ่ายของงวดนี้ออกมานะคะ เพราะว่าตอนที่คุณบันทึก คุณบันทึกเป็นสินทรัพย์ ไม่เคยรับรู้ค่าใช้จ่ายตัวนี้ แต่ถ้ากรณีที่คุณบันทึกเป็นค่าใช้จ่าย คุณบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนเลย คุณต้องหาว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่จ่ายล่วงหน้าของปีหน้าเท่าไหร่ คุณต้องปรับปรุงไอ้ที่เป็นของปีหน้า เพื่อลดยอดค่าใช้จ่ายลง ทีนี้เราก็ต้องกลับไปดูค่ะ ว่าเฮ้ย เขาบันทึกเป็นอะไร นี่ไง ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า อยู่หมวดสินทรัพย์ แสดงว่าเขาบันทึกเป็นอะไรคะ บันทึกเป็นสินทรัพย์ไว้ ฉะนั้นคุณต้องหาอะไร หาค่าใช้จ่ายของปีนี้ออกมา คุณก็กลับไปดูว่าตามที่เขาให้มาคืออะไร ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าเป็นของงวดปัจจุบันเท่ากับ 32,000 แสดงว่าเป็นค่าใช้จ่ายเลย เขาให้มาเลยนะ คุณก็ปรับปรุงด้วยเลขตัวเลขนี้ได้เลย คุณก็เดบิตอะไรล่ะ คุณก็เดบิตค่าเบี้ยประกัน เครดิตค่าเบี้ยประกัน จ่ายล่วงหน้า ลดยอดมันลงนะคะ ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้าเลขที่บัญชี 105 เราก็ใส่ 105 แล้วก็ค่าใช้จ่ายเราใช้อะไรคะ เราก็ใช้ 505 ค่ะ เพราะว่าเราใช้ 504 ไปแล้วเนาะ เราก็ใช้ 505 ไป ที่เท่าไหร่ล่ะ ที่ 32,000 แต่จริงๆแล้วค่ะ เลขบัญชีมันจะถูกกำหนดไว้แล้วแหละนะคะ มันจะมีอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะ ค่าเสื่อมราคาค่ะ ค่าเสื่อมราคา เขาบอกว่าเขาขอคิดค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงานคือ 20% แล้วก็ค่าเสื่อมราคารถยนต์อีก 20% ปกติค่าเสื่อมราคาเราเดบิตอะไร เราเดบิตค่าเสื่อมราคานะคะ อุปกรณ์สำนักงาน เครดิตค่าเสื่อมราคา มีคำว่าสะสมนะคะ ค่าเสื่อมราคาสะสมเนี่ยเป็นหมวดสินทรัพย์นะ เป็นตัวลดยอดสินทรัพย์ถาวรนะคะ สินทรัพย์ระยะยาวนั่นเอง อุปกรณ์สำนักงาน ที่เท่าไหร่ล่ะ ยังไม่ได้คำนวณไว้เลยนะคะ รถยนต์เท่าไหร่ล่ะ รถยนต์ขอโทษค่ะ อุปกรณ์สำนักงานมีมูลค่า 240,000 นะคะ 240,000 ขออนุญาตนิดนึงนะ 240,000 ค่ะ คูณ 20% เขาบอกเขาคิด 20% ถูกไหม ไม่มีราคาซากด้วยนะ ก็คือเป็น 48,000 นะ 48,000 เราก็ใส่ที่ 48,000 คำนวณมาได้ละ 48,000 ค่าเสื่อมราคานะคะ เราให้อะไรล่ะ ก็เป็น 506 ไป อันนี้นะคะ อุปกรณ์สำนักงาน ขอโทษนะ ตัวนี้เราอาจจะให้เป็น 141 เดี๋ยวขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ๋อ เขาใช้ตรงนี้อ่ะนะคะ อาจจะไม่ตรงกันเนาะ ขอแก้ตรงนี้แล้วกันนะคะ มันจะได้ตรงกันเนาะ เดี๋ยวเราไปแล้วเราจะไม่งง อุปกรณ์รถยนต์ 106 อันนี้ 108 นะคะ ขอแก้ตรงนี้นะ ขอแก้ที่โจทย์นะคะ อันนี้เป็น 106 อันนี้เป็น 108 ฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นเท่าไหร่คะ เราเว้นไว้แล้ว ก็จะเป็น 107 ของสะสมอุปกรณ์นะคะ ส่วนของรถยนต์ล่ะ เราก็เดบิตค่าเสื่อมราคา รถยนต์ เครดิตค่าเสื่อมราคา สะสมรถยนต์ค่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะ รถยนต์มีมูลค่า1 ล้าน 2 แสน 1 ล้านบาท เราก็เอา 1 ล้านไปคูณ 20% ก็น่าจะได้เท่ากับ 200,000 นะคะ 200,000 นะ โอเค ทีนี้เป็นเลขเท่าไหร่ล่ะ ก็ใช้ 507 นะคะ 507 กับ 108 นะคะ 507 กับ 108 นะคะ เอ้ย 109 สิ 109 นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเขาอะค่ะ ประมาณการขาดทุนจากการด้อยค่าของลูกหนี้ที่ 2% ทีนี้เวลาเราตั้งบัญชีเราเดบิตอะไรยังจำได้ไหม ขาดทุนค่ะ จากการด้อยค่าของลูกหนี้ เครดิต ค่าเผื่อ การด้อยค่า ของลูกหนี้ ที่เท่าไหร่ล่ะ คุณก็ไปดูก่อนว่ายอดลูกหนี้คุณเท่าไหร่ ยอดลูกหนี้คือ 200,000 เขาบอกเขาอยากตั้งค่าเผื่อที่ 2% ก็คือเท่าไหร่ล่ะ 200,000 คูณ 2% เท่ากับ 4,000 พอ 4,000 เสร็จคุณคำนวณได้แล้ว คุณไปดูว่าค่าเผื่อเดิมมีไหม ไม่มี ฉะนั้นคุณตั้งได้เลยค่ะที่ 4,000 ฉันค่าเผื่อขาดทุนเนี่ยค่ะ อยู่หมวดค่าใช้จ่ายใช้ 508 ค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ใช้ 103 นะคะ 103 พอเว้นไว้แล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เงินเดือนพนักงาน เขาบอกว่าเขามีการค้างจ่ายเงินเดือนพนักงานอยู่ เราเดบิตอะไรคะ บันทึกค่ะ เดบิตเงินเดือนพนักงานค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่เป็นยังไงเราจ่ายแล้วยัง เรายังไม่ได้จ่าย ฉะนั้นเราเครดิตเงินเดือนพนักงานค้างจ่ายค่ะ ที่ 30,000 บาท ก็บันทึกไป 30,000 บาท เงินเดือนพนักงานมีเลขที่บัญชีเดิมก็ใช้อันเดิม 502 ทีนี้เงินเดือนพนักงานค่าใช้จ่ายเป็นหนี้สิน เราใช้ 203 ใช้ต่อไปเลยนะ ต่อมาค่ะ มีค่าน้ำค่าไฟประจำเดือนธันวา 6,000 ค้างจ่าย เราใช้คำว่าค่าสาธารณูปโภคเนาะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มทางด้านเดบิต เดบิตค่าสาธารณูปโภค เครดิตค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย ที่ 6,000 มีไหมเลขที่บัญชี ยังไม่มี ฉะนั้นเมื่อกี้เราจบที่ 508 ฉะนั้น 509 แล้วก็เป็น 204 นี่คือรายการปรับปรุง เราปรับปรุงรายการเสร็จแล้ว อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะทำทั้งลูปเลยนะคะ เราก็จะไปทำงบทดลอง หลังปิดหลังปรับปรุงก่อนนะ ทีนี้เราไปทำงบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ เราก็เปิดหน้านี้ขึ้นมา รายการแรกเราบอกว่าวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปเดบิต นะคะ รายการแรกนะ วัสดุสิ้นเปลืองใช้ไปเดบิต เราเดบิตวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป ฉะนั้นมันอยู่ด้านล่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นหมวดใหม่เนาะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าค่าใช้จ่ายค่ะ มันจะปิดบัญชีทุกปี ฉะนั้นไอ้หมวดค่าใช้จ่ายค่ะ ไปดูด้านล่างได้เลยนะคะ ฉันเป็นเท่าไหร่ละเดบิตไว้ที่ 44,000 คุณก็ใส่ไปค่ะ 44,000 แล้วคุณเครดิตอะไร เครดิตวัสดุสิ้นเปลือง วัสดุสิ้นเปลืองหมวดเลขที่บัญชี 104 คุณเครดิตออก 44,000 จบแล้วค่ะอันหนึ่ง ต่อมาค่ะ คุณเดบิตรายการที่ 2 เดบิตค่าเบี้ยประกันมันอยู่ด้านล่างค่ะ เลขที่บัญชี 505 32,000 คุณเครดิตอะไรออกไป เครดิตค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า คุณก็ไปดูค่ะ ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า คุณเครดิตก็ไปใส่ฝั่งเครดิตที่ 32,000 เวลาทำอยากให้ใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ มันจะได้แบบไม่ผิดบรรทัดเนาะ เดบิตรายการต่อมา เดบิตค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์ มันอยู่ด้านล่างแน่นอน อุปกรณ์สำนักงานที่ 48,000 คุณก็ใส่ไปค่ะ 48,000 แล้วคุณเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์ 48,000 คุณก็ใส่ไปค่ะ 48,000 ตามที่คุณเครดิตไว้ ต่อมาค่ะ คุณเดบิตค่าเสื่อมราคารถยนต์ 200,000 คุณก็ไปใส่ค่ะ ค่าเสื่อมราคารถยนต์ 200,000 อยู่หมวดค่าใช้จ่ายนะ แล้วคุณเครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมรถยนต์ค่ะ 200,000 ค่ะ ต่อมาค่ะ คุณเดบิตขาดทุนจากการด้อยค่าของลูกหนี้ 20,000 ขอโทษค่ะ 4,000 4,000 แล้วก็คุณเครดิตอะไรคะ ค่าเผื่อการด้อยค่าของลูกหนี้ มันอยู่ตัวนี้ 103 ที่ 4,000 เป็นตัวลดยอดลูกหนี้การค้าเนาะ แล้วก็คุณเดบิตอะไรคะ ต่อมาเงินเดือนพนักงานไว้ ซึ่งเงินเดือนพนักงานมีอยู่แล้วอยู่หมวด 502 ก็จะเป็น 30,000 ก็ใส่ที่เลขเดิมไปเลยบวกเข้าไป แล้วคุณเครดิตเงินเดือนพนักงานค้างจ่ายเป็นหมวดหนี้สิน ก็คือ 30,000 เช่นกันนะคะ คุณก็ใส่ไป แล้วต่อมาคุณเดบิตค่าสาธารณูปโภค 6,000 คุณก็มาใส่ฝั่งเดบิต แล้วคุณเครดิต 6,000 ในเรื่องของค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย นี่ค่ะ คือจบแล้วนะคะ จบแล้ว ทีนี้เราทำการอะไรคะ รวมตัวเลข เดี๋ยวขอขึ้นหน้าเดียวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้น2จออีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณก็บันทึก คุณก็รวมตัวเลขก่อนนะคะ ว่ามันตรงกันไหมนะคะ คุณก็ลองรวมตัวเลขนะคะ ถ้ามันตรงกันมันจะต้องเท่ากันนะคะ ลองกดรวมตัวเลขดู มันได้เท่ากับ 36,400 ขอโทษค่ะ 364,000 สองฝั่งนะคะ คุณรวมตรงนี้ก่อน แล้วคุณค่อยไปรวมทำงบทดลองหลังปรับปรุงนะ งบทดลองหลังปรับปรุงคืออะไร ถ้า งบทดลองก่อนปรับปรุงเดบิต รายการปรับปรุงเดบิต เราบวกนะคะ แต่ถ้าอยู่ฝั่งเดตรงกันข้ามเราลบ เราหักนะคะ เราลบออกนะคะ อย่างเช่นอันแรกเงินสดมีไหม เงินสดงบทดลองหลังปรับปรุงไม่เปลี่ยนไม่มีเนาะ ฉะนั้นมันจะเป็น 600,000 ลูกหนี้การค้าก็ยังเป็น 200,000 อยู่ ส่วนค่าเผื่อการด้อยค่าอยู่ฝั่งเครดิตค่ะ 4,000 พยายามให้ถูกฝั่งนะลูกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะผิดกันนะคะอ่ะฉันงบทดลองก่อนปรับปรุงวัสดุสิ้นเปลืองอยู่ฝั่งเดบิต 60,000 ฝั่งเครดิต 44,000 ฉะนั้นมันเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ เหลืออยู่ 16,000 ฝั่งเดบิต ค่าเบี้ยประกันจ่ายล่วงหน้า 96,000 ลดไป 32,000 ฉันจะเหลือฝั่งเดบิตที่ 64,000 อุปกรณ์สำนักงาน 240,000 ค่าเผื่อ 48,000 ค่าเสื่อมนะคะ ค่าเสื่อมสะสม รถยนต์ 1 ล้าน ค่าเสื่อมสะสมของรถยนต์ 200,000 ฝั่งเครดิต เจ้าหนี้การค้าอยู่ฝั่งเครดิต 500,000 ใส่ 500,000 ปกตินะคะ มันจะอยู่ด้านปกติของมันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าสินทรัพย์หนี้สินและส่วนของเจ้าของ เงินเดือนพนักงานค้างจ่าย 30,000 ยอดดุลคงเหลือนะคะ จะอยู่ด้านปกติของเขา ทุนแสนดี 832,000 ถอนใช้ส่วนตัว 10,000 รายได้ค่าบริการ 992,000 ค่าใช้จ่ายสำนักงาน 24,000 เงินเดือนพนักงานเป็น 72,000 ค่าเช่าอาคารเป็น 72,000 44,000 32,000 48,000 ฝั่งเดบิตเนาะ อันนี้คือ 200,000 อันนี้คือ 40,000 ฝั่งเดบิต แล้วก็ 6,000 รบกวนบวกตัวเลขลงดูหน่อยนะ ขออนุญาตบวกตัวเลขหน่อย ทำไมบวกไม่ตรง แป๊บนึงนะ โอเค 260,000 เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะ 1,010,000 24,000 72,000 72,000 44,000 32,000 48,000 อ๋อ อันนี้ผิด อันนี้ต้องเป็น 4,000 เนาะ ก็ว่าทำไมถึงบวกไม่ตรง โอเค 263,000 2,632,000 นะคะ ทีนี้ขออนุญาตบวกฝั่งนี้ก่อน เช็คตัวเลขไปด้วยนะคะ 200,000 บวก 502,000 โอเค เท่ากัน 263200 เห็นไหม มันต้องเท่ากันเสมอนะคะ มันต้องเท่ากันเสมอ นี่คืองบทดลองหลังปรับปรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปิดบัญชีกันนะคะ เราจะทำการปิดบัญชีกันนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะปิดบัญชีเฉพาะหมวดรายได้ แล้วก็หมวดค่าใช้จ่ายนะคะ โอเค นะคะ เราจะปิดบัญชีเฉพาะหมวดรายได้และหมวดค่าใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นหมวดรายได้มีตัวเดียวเนาะ เวลาเราปิดบัญชีเราเอางบทดลองหลังปรับปรุงมาทำการปิดบัญชีนะคะ ฉะนั้นรายได้มันเคยอยู่ด้านเครดิต ฉะนั้นเวลาเราปิดบัญชีเราก็จะมาเป็นยังไงคะ มาเดบิตนั่นเอง เราก็จะเดบิตรายได้ ค่าบริการ เครดิตสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่าย ที่ 992,000 มีตัวเดียวนะ คือตัวนี้นั่นเองนะคะ มีตัวเดียวนะ ทีนี้ทุกตัวเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยเนาะ หลังจากนั้นนี้ค่ะ อย่างตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายหมดเลย ค่าใช้จ่ายสำนักงาน เงินเดือนพนักงาน ค่าเช่าอาคาร วัสดุสิ้นเปลือง ค่าเบี้ยประกัน ค่าเสื่อม 2 ตัว ขาดทุนจากการด้อยค่า ค่าสาธารณูปโภคนะคะ ฉะนั้นคุณเดบิตอะไรไว้ คุณก็ต้องเดบิตสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่าย ตัวแรกคุณเครดิตอะไร ค่าใช้จ่ายสำนักงาน ที่เท่าไหร่ล่ะ 24,000 นะคะ 24,000 แล้วคุณเดบิตเครดิตอะไรอีก เงินเดือนพนักงาน เดี๋ยวขอเขียนชื่อบัญชีให้เสร็จนะคะ ขอชื่อบัญชีให้เสร็จก่อนแป๊บหนึ่ง เดบิตเครดิตค่าเช่าอาคาร เครดิตวัสดุสิ้นเปลืองใช้ไป เครดิตค่าเบี้ยประกันนะคะ แล้วก็เครดิตอะไรคะ ค่าเสื่อม ราคาอุปกรณ์สำนักงาน เครดิตค่าเสื่อม ราคา รถยนต์ เครดิตขาดทุนจากการด้อยค่า ของลูกหนี้ เครดิตค่าสาธารณูปโภค ทีนี้ขออนุญาตใส่เลขที่บัญชีนะ 501 502 503 504 505 506 507 508 509 นะคะ แล้วก็รายได้ก็คือ 401 สรุปยอดค่าใช้จ่ายก็คือขอใช้ 304 นะคะ 304 เดี๋ยวมันจะหายไปนะคะ เป็นเท่าไหร่ล่ะ 501 ใส่ 24,000 502 72,000 503 72,000 504 44,000 505 32,000 506 48,000 507 200,000 508 4,000 และ 509 6,000 มารวมตัวเลขกันนะคะ รวมตัวเลขกัน 24,000 บวก 72,000 72,000 44,000 32,000 48,000 200,000 แล้วก็ 10,000 เนาะ 502,000 โอเค 502,000 นะ ทีนี้ค่ะ คุณมีรายได้เท่าไหร่ เห็นข้างล่างนะ รายได้ 992,000 ค่าใช้จ่าย เขาใช้คำว่าคชจเนาะ 502,000 คุณเอามาลบกันค่ะ คุณจะได้เป็นกำไรที่เท่าไหร่ ลบ 992 กำไรเป็น 490,000 ไหม อ่ะ 490,000 490,000 นะคะ คุณก็เดบิตอะไรนะคะ กำไรเพิ่ม เพิ่มทางด้านไหน เพิ่มทางด้านเครดิตถูกไหม ฉะนั้นคุณเครดิตอะไรคะ กำไรสะสม ที่ 490,000 แล้วคุณเดบิตสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายค่ะ ที่เท่าไหร่ล่ะ 490,000 เช่นกัน 490,000 ผลต่างนะคะ ผลต่างเนาะ โอเค ฉะนั้นเข้ากำไรสะสมก็คือ 303 อันนี้ก็คือ 304 นั่นเองนะคะ อ่ะ ก็จบแล้วสำหรับการปิดบัญชีนะคะ การปิดบัญชี ครั้งหน้าเราจะขึ้นในเรื่อง เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของ เงินสดย่อยดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำในเรื่องของ Bank Reconcile ก็คืองบกระทบยอดเงินฝากธนาคารต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากจะได้เอกสารก็แนะนำให้เข้าไปที่เพจเรียนบัญชีกันนะนะคะ แล้วคุณก็ดาวน์โหลดเอกสารมา แล้วคุณก็มานั่งเรียนในคลิป คุณก็จะมีฟอร์มอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ให้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ